lollipop.lingling shop Monkey Direct เอาละฮะก่อนที่คุณจะฟังเรื่องราวต่อไปนะฮะฟังสปอนเซอร์เราก่อนครับผม
ขอขอบคุณ lollipop.lingling shop ค่ะ
นี่ Lollipop หลิงหลิงช็อปเนี่ยจานเต้ก็ใช้อยู่เป็นประจำ
อืม นี่เลย
มาดู
นะ
ต้องใช้ต้องใช้
ผิว <laughs> ไม่ใช่
วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B
เออ ใช
มีหมดห่รือว่าจะเป็นวิตามินอะไรต่างๆนานาที่
บำรุง
สวยแบบภายนอกและภายใน
บำรุง ใช่สำคัญมากเลยพี่เจ
ครับ
ของเขาเนี่ยมาจากต่างประเทศคือเกาหลีและญี่ปุ่น100% ของแท้ 100% เลยใช
ของแท้แน่นอนครับบอกเลย Lollipop หลิงหลิงนี่มีแต่ของแท้แน่นอนนะฮะ
่ ใช่นัดตามมาก
และถ้าคุณอยากได้นะ คุณเข้าไปง่ายๆเลยพิมพ์คำเดียวเลยว่า
ค่ะ
lollipop หลิงหลิงช็อป
ค่ะ
อืม
Line IG Facebook Shopee พิมพ์แค่นี้เจอแน่นอนครับผม
ค่ะ ขอบ
ขอขอบคุณมังกี้เดเล็กครับผม
Monkey Direct นะเป็นอะไรครับอาจารย์เต้
อืม เป็นไม้ม็อบมหัศจรรย์ของมหัศจรรย์ไอ้
Slurpee Slurpee อ่าฮะ
Slurpee มหัศจรรย์ ครบชุด
ไปทำยังครับไปทำแล้ว
ทำแล้วครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
หากินง่ายนะ
ครับ
ทำยังไงทำไงเวลานั้นเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็บีบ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 แล้วเป็นไงครับ
ครับ บีบ ครับ ครับ เป็น Slurpee อะครับ
ถ้าใครอยากได้ Slurpee ก็เข้าไปดูได้กันใน
ค่ะ
Monkey Direct หรือจะเป็นไม้ม็อบมหัศจรรย์ฟองน้ำมหัศจรรย์อะไร
ครับ
อืม
ต่างๆนานาที่มหัศจรรย์ Monkey Direct เขาจัดให้คุณได้ครับไป
ถูกต้องครับ
ครับผมไปครับ
ลุยต่อ ไปครับ มาถึงด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะ
เป็น
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเราเห็นถึงอะไรบ้างจากด้านข้างนี้ที่โอเห็นอะไรลูก
เห็นผู้หญิงชุดดำยืนอยู่ตรงครับ
ฮะเขาสามารถสื่อสารกับเราได้ไหมครับ
เขาสื่อมาครับว่ามากันทำไมอ่ะ
มากันทำไม
ชั้นสองอ่ะแน่นมาก
อืมใช่ชั้นสอง
อืม
คือแบบ <laughs> คือตรงนู้นมองโอ้แม่งเยอะว่ะ
แน่น
อืม
คือชั้นสองแบบเพียบอ่ะ
อืมฮึ
คือก็เลยมองว่าแบบคือในความรู้สึกคือบ้านเนี้ยมันเหมือนโดนทิ้งมานานโดนแบบ
อืม
ในระยะหนึ่งอ่ะเขามาอยู่ได้แน่นขนาดเนี้ย
อ่าฮะ
มายึดหัวหาดได้ขนาดเนี้ย
เดี๋ยวแอร์ขออนุญาตเสริมพี่เต้นิดนึงนะคะ
อืม
เพราะว่าแอร์รู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยจะแปลกกว่าบ้านอื่นๆหน่อยนึงพี่เจ
อืม
ตรงที่ว่ามันเป็นคล้ายๆกับสถานที่องค์ประกอบพร้อม
ครับ
บ้านอื่นอาจจะต้องทิ้งสักปีนึงแล้วถึงจะมี
อืม
บานนี้ไม่ใช่นะ
อื้ม อืม
แอร์ว่าสักเดือนหนึ่งนี่ก็ใช้ได้เลยแหละ
ทำไมก็อย่างที่บอกว่าบ้านมันว่างมานานเงี้ยเหรอ
พร้อมเลย
ใช่
จริงๆ7-8 เดือนนี่ก็ถือว่านานนะ
คืออย่างนี้ครับในการอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะมีพลังมนุษย์หรือกลิ่นไอของมนุษย์อ่ะ
ครับ อืม อือฮึ
เหมือนเราดูในหนังจีนอ่ะมันมีอยู่ทุกมุมบ้าน
อืม ครับ
อืม
แต่เข้ามาเนี่ยอย่างที่พี่เจขับรถเข้ามาแล้วผมถามคำนึงว่าบ้านเนี้ยเขาอยู่หรือเปล่าเพราะ
อืม
อืม
มันไม่มีเห็นถึงพลังมนุษย์เลยต่อให้เขาตัดต้นไม้ใหม่เชะขนาดเนี้ย
อืม
อืม
แต่เราไม่เห็นถึงพลังมนุษย์อยู่เลย
อืมฮึ
ใช่
เออแต่ถามว่าแล้วถ้ามาอยู่มันมีผลกับอะไรยังไง
อืม ครับ
ถ้าโดยสภาพแวดล้อมก่อนอ่ะหนึ่งเรายืนตรงเนี้ยหรือมุมไหนของบ้านก็ตามไม่นิ่งเลย
ครับ
ไม่มีจุดหลบลมได้
อืม
ทุกอย่างลมเข้ามาหมดและเราไม่สามารถบล็อกเพื่อให้กระแสลมอ่ะเข้ามาในยังจุดใดจุดหนึ่ง
อืม
คือมันดาหน้าเข้ามาหมดคราวนี้ประกอบกับมีหม้อแปลงสองจังหวะส่งผลถึงตัวบ้านปุ๊บ
อืม
มันก็จะทำให้คนในบ้านเนี่ยหนึ่งโดยสภาพแวดล้อมภายนอกก็จะทำให้นอนไม่หลับ
ครับ
ด้วยกระแสต่างๆแล้วก็เล่นงานใครมันกระทบกับผู้หญิงในบ้านด้วย
อืม อืม ถ้าผู้หญิงอยู่นะ
ใช่ก็ต้องระวัง
จะกระทบกับผู้หญิงอ่าฮะ
ก็ต้องระวังด้วย
อันนี้คือหมายถึงว่าถ้าใครที่นอนบ้านฝั่งซีกนี้
ใช่แล้วเป็นผู้หญิงด้วยกระทบก่อน
จะกระทบหนักที่สุด
ใช่แล้วรองลงมาถ้าผู้หญิงไปแล้วค่อยต่อด้วยผู้ชาย
ผู้ชายจะส่งผลให้นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
อะไรอีก
คิดมากวิตกกังวล
อืม
จนบางครั้งอาจจะมีโรคซึมเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วผู้หญิงคนนี้ทีโอผมมาตอบผู้หญิงคนนี้ตอนนี้เนี่ยอ่ะทีโอเข้ามากับพี่ก็ได้มา เขามีผลอะไรกับตัวบ้านหลังนี้ไหมผู้หญิงคนนี้
ไม่มีครับแต่ว่าเขาบอกว่าช่วยเขาด้วยเขาผีในบ้านนี้ครับรังแกเขาบูลลี่เขาครับ
เขาบอกว่าผีในบ้านนี้ รังแกเขา
ครับ
อืม
บูลลี่เขายังไงลูก
แค่แบบ
ล้อเหรอ
ป่าเขาแบบพลังอ่อนกว่าอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบ
พลังอ่อนกว่าก็เลยโดนแกล้ง
อืม
ครับ
เขาให้ช่วยด้วย
ครับ
อืม
แล้วทำไมไม่ออกไปจากบ้านหลังนี้ล่ะอันนี้พี่ถาม
ออกไม่ได้ฮะ
ออกไม่ได้เพราะ
เพราะแบบ
มีตัวใหญ่คุมเหรอ
ครับ
เขาสามารถบอกได้ไหมว่าตัวใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายอยู่ไหน
ชั้นบนสุดเลยครับ
อืม
ชั้นบนสุด
ครับ
ผมบอกงี้ก่อนนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มกัน
อืม
ผมเห็นยันเต็มไปหมดเลยทำไมผีเข้าได้
ก็ผีที่ตัวใหญ่กว่าแบบมีพลังเยอะกว่าครับ
สามารถเข้ามาได้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวว่ากันว่าเขาเข้ามาจากอะไร
ได้
อาจจะไปสมทบกับสิ่งที่อาจารย์เต้บอกว่าทิศเนี่ยมันเป็นทิศที่ลับอยู่แล้ว
ใช่
บันไดก็เสริมทางเข้าก็เสริม
แล้ว
สิ่งที่หันไปแล้วไม่มีอะไรปกป้องก็เสริมหมด
ใช่
กับทำที่ทำให้ผีเข้ามา
คือต้องบอกว่าต่อให้มียันเนี่ย โดยธรรมเนียมคนที่เราติดยันเนอะไม่ว่าจะฮูจะอะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนทุกปี ตรุษจีนทีเราเปลี่ยน
ครับ
แต่อันเนี้ยบางชิ้นบางอัน อยู่นานกว่านั้น ซึ่งมันก็ drop ลง
อ่าฮะ
การป้องกัน
พลังงานก็ค่อย drop ลงไป
drop ลงไป
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวบ้าน เอาละฮะเข้ามาถึงตรงนี้ <laughs> หน้าบ้าน เขาเรียกว่ายันทุกชนิดที่หาได้
ทุกสำนัก
ทุกสำนัก
ทุกสำนักต้องบอกงี้
เอามาแปะขนาดนี้ไม่ใช่แค่ตรงนี้รวมทั้งประตูทางเข้าด้านนู้นด้วย
ตรงนู้น
ผมถึงรู้สึกงงเลยว่าเอาแล้วยันกันอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ครับ
คำตอบก็คือไม่ได้
ครับ
ไม่ใช่
เพราะ
เพราะคุณพ่อเนี่ย ไม่ได้เอาเฉพาะยันที่มีคุณภาพสายขาวอย่างเดียว เอา
มียันหลายๆสายมา
หลายๆสายมา
ทั้งเทาทั้งขาวทั้งดำ
เออ
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
ใช่
ก็เลยเป็นหยินหยาง
เป็นหยินหยาง
<laughs> เข้าได้ออกได้อย่างเงี้ยเหรอ
คือยันบางยันเนี่ยนะครับ ถามว่ากัน ผู้ผีวิญญาณไหมกัน
ครับ
ยันบางยันเป็นโชคลาภ
อ่า
อืม
นะแต่ผมไม่บอกว่ายันไหน
อ่า
ยันบางยันติดไว้โดยที่ผู้ที่ทำยันนั้นขึ้นมา
อ่า
ไม่มีความรู้ความสามารถอะไรก็มี
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเยอะทุกสำนักจริงแต่ไม่ครบทุกกระบวน
บางชิ้นเอางี้ดีกว่าบางชิ้นผมมองแบบอาจจะดูรุนแรงไปนะบางชิ้นก็คือกระดาษเปล่า
อืม
ถูกต้องครับ
ที่เขียนตัวหนังสือไว้เฉยๆ
ถูกต้องถูกต้องมีครับมี
อ่าฮะ โอเคอ่ะเราจะไม่พูดถึงยันแล้ว
อืม
ผีเข้าได้แน่นอน
เข้าได้
มาถึงประตูนี้อ่ะคุณปอนครับ
โอเค
เปิดค่ะ
ขออนุญาตครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่แค่ข้างนอกครับ ที่ติดอยู่ ข้างในนี่ก็ติดเยอะไปหมดเมื่อกี้นี่ผมถามคุณพ่อแล้ว
อือฮึ
คุณพ่อก็บอกว่าก็คือได้มาจากคุณพ่ออีกทีนึงอีก นั่นก็คือคุณปู่เรา
อากง
ครับใช่ใช่ครับ
ถูกไหม
อืม
เข้ามาตรงนี้ทีโอรู้สึกถึงอะไรบ้างลูกเห็นอะไรไหม
ก็เห็นผีตรงนู้นครับเต็มเลย
อยู่ตรงไหนครับ
แล้วห้องโน้นครับ
แล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้ไม่มีเหรอ
ตรงนี้ห้องนี้ไม่มีครับมีตรงนู้นตรงกับหลง
ไม่มีเอาตรงนู้นที่เห็นเป็นอะไรบ้างครับ
ผู้ชายผู้หญิงเด็กครบเลยครับ
ผู้ชายผู้หญิงเด็ก
ครับ
มีตนไหนที่ ไปกวนคุณพ่อบ้างไหม
ทุกตนเลยครับ
ทุกตน
ผมฝันเห็น เป็น ลักษณะเป็นเงาเห็นเป็นคนยืนน่ะเป็นรูปร่างเป็นคนเงี้ยแต่เป็นเงาดำหมดเลยเงี้ยแล้วก็มายืนล้อมเตียงแต่มันก็เห็นเหมือนกับเป็นลูกตาจ้องอยู่บนเพดานเงี้ยฮะมีเยอะเหมือนกันเป็นตาแล้วเป็นคู่ๆด้วยใช่แล้วก็มองจ้องลงมาใช่เยอะเลยครับพอตื่นขึ้นมาก็ดูนาฬิกาก็6 โมงกว่าตอนเย็นนี่แหละครับ
ทำไมเขาถึงมาในภาวะแค่ตรงนี้แล้วทำไมเขาถึงไม่สามารถโชว์ตัวเองได้ให้เห็นหรอหรือว่าคุณพ่อมีคลื่นนั้นระหว่างช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยเลยทำให้เห็น
คือถ้าในมุมผมนะ บางทีคุณพ่อใส่พระใส่เครื่องราง
ครับ
คราวนี้สภาวะจิตคนอะ
อืม
ช่วงที่เข้าสู่ภวังคจิตอะ
อือฮึ
มันเหมือนรถที่ข้ามสะพานนะครับ
ครับ
แล้วมันหายไป
แวบหนึ่ง
จังหวะ
อืม
ช่วงจังหวะเนี้ยเขาเหล่านั้นสามารถที่เข้ามาแทรกมาสื่อ
อืม
ได้พอถ้าเข้าสู่ในสภาวะที่หลับไปเลย
ครับ
มันก็จะเข้าสู่สภาวะจิตอีกรูปแบบหนึ่ง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะสลึมสลือหรือ จะรู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวหรือบางทีเพลีย
อืม
ใช่
ๆงีบปุ๊บ
ใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่
คุณพ่อยืนยันนะว่าใช่
เข้ามา
อ่าฮะ ส่วนมากจะเป็นอารมณ์นี้ตลอดใช่ไหมคุณพ่อที่เราจะเจอ
เป็น
ตอนประมาณช่วงใกล้ๆจะตื่นนะครับ
ครับ
ช่วงที่แบบว่าถ้าเป็นช่วงที่เราจะเห็น
อืม
ที่บอกว่าเห็นเป็นรูป ลูกตาอยู่อะไรเงี้ยบนเพดานอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นช่วงที่เราใกล้จะตื่นอ่ะ
อ่าฮะ
เหมือนกับมันเราหลับลึกแล้วพอเรากำลังจะตื่นขึ้นมาแล้วมันกลัวมันความกลัวกับความที่จะเห็นนั้นมันใกล้เคียงกันมากเลยฮะ
ครับ
มันพอเรารู้ว่าเดี๋ยวเรา คือมันเหมือนจิตมันรู้ว่า
อืม
เนี่ยจะตื่นละจะต้องเห็นอีกละ
อือฮึ ครับ
ประมาณเนี้ยครับ
อ่า
ประมาณนั้น
นั่นแปลว่าคลื่นพลังงานที่คุณพ่อจะรับได้จะเป็นช่วงประมาณนี้โอเคกลุ่มเนี้ยมาจากไหนทีโอ
เป็นลูกน้องของแบบตัวใหญ่ฮะ
ลูกน้องของตัวใหญ่โอ้โหมีตัวใหญ่เอาแล้วอ่ะมีใครอีก ผู้ชายผู้หญิงเด็ก ใครอีก
ก็มีแค่นั้นแหละฮะแต่ว่าไม่ได้มีแค่สาม
ไม่ได้มีแค่สามแต่มีเยอะไปหมดแต่สามต้นเนี้ยเป็นส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
ครับ ครับ
โอเคคุณแอร์ครับ
ค่ะ
ลองเข้าไปสัมผัสหน่อยครับ ไปเลย ทีโอเชิญเลยครับ
เออจริงพี่เจข้ามประตูตรงนี้ปุ๊บขนลุกทันที
อื
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยตีจุดเอียะแบบเนี้ยไม่ใช่ไม่มีกรง
ม อืม
ไม่มีโกงหมายความว่า
ไม่มีเจ้าที่
ไม่มี
ไม่มีองค์ตีจู้
ไม่มี องค์ตีจู้ครับ
ไม่มีองค์ตีจู้
แล้วที่ว่าอยู่นี่เป็นใครอะครับเป็น
ไม่มีองค์
ไม่มีองค์เลยครับ
ไม่มีอะไรเลย
อืม
คือเอาง่ายๆคือสิ่งที่สัมผัสตรงนี้เนี่ย
ขนลุกเลยยังขนลุกอยู่
เรารู้สึกถึงดวงวิญญาณด้านนี้ถูกไหมคุณแอร์แล้วคราวนี้เราเห็นตีจูเอียะเนาะซึ่งทุกคนเนี่ยที่รู้อยู่ว่าอ่ะก็ต้องมีอากงอยู่อากงตีจู้อยู่
ทั้ง ค่ะ ใช่
แต่ตรงนี้เนี่ยมีแค่
มีแค่
ตีจู้
เขาเรียกว่าตีจู้
แต่ไม่มีอากง
ไม่มีกบไม่มี
ไม่มี
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
ใคร ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครอยู่เลย
เป็นบ้านเปล่า
เป็นบ้านเปล่าทีโอเห็นไหมลูกเห็นอากงตีจู้ไหม
ไม่เห็นอะไรเลยฮะไม่เห็นอะไรเลยฮะ
ไม่เห็นเลย
ครับ
แล้วผีก็เลยมาอยู่รวมตรงนี้
ครับ
ทำไมเขาถึงมารวมอยู่เนี่ยลูก
ก็ว่าตัวใหญ่สั่งมาให้มาอยู่ครับ
ตัวใหญ่สั่งให้มาอยู่
พี่เจ ไอขอค้าไอขอแจ้งหนึ่ง
ว่า
แอร์ว่านะ
อ่าฮะ
บันไดเนี่ยมีผล
อืม
มีผล
ตรงนั้นน่ะบันไดคนตรง
ครับ อืม
อันนี้บันไดวิญญาณ
นี้บันไดผี คือแบบตรงเนี้ยปุ๊บอ่ะ
อืม
มันเป็นบ้านผีแล้วอะแต่ตรงนั้นยังเป็นบ้านคนอยู่นะความรู้สึกตรงนั้นยังเป็นบ้านคนอยู่แต่ตรงเนี้ยไม่ใช่ละ
ครับ อ๋อ
คือต้องบอกอย่างที่พี่แอร์พูดเมื่อกี้นี้นะครับที่บอกว่าพลังงานตรงเนี้ยไม่ดีคือผมจะบอกว่าตรงเนี้ย
ค่ะ
กับทุกๆคนที่อยู่ในครอบครัวไม่ค่อยกล้าผ่านจุดนี้เพราะรู้สึกว่าจุดบริเวณตรงเนี้ยมันเหมือนมันมีพลังงานที่มันไม่ดีอะอยู่ตรงนี้อยู่จริงๆ
ค่ะ อืม
อืม
ก็เลยไม่ค่อยกล้ากันมาส่วนใหญ่จะชอบไปมุงกันอยู่ตรงนี้
อืม
ครับ
ซะมากกว่า
แล้วปกติเวลาเข้าบ้านเนี่ยไม่ได้เข้าประตูนี้แล้ว
เมื่อก่อน
ใช่ครับเมื่อก่อนเข้า
เมื่อก่อนอะเข้าตรงนี้
เมื่อก่อนคือหลักๆเข้าประตูนี้
ใช่
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แต่ก็จะกลัวเหมือนกัน
เลยเอาตีจู้มาวางนี่กัน
ใช่ครับ
คราวนี้พอหลักตอนนี้ไม่ได้เข้าแล้วตรงนี้ถูกปิดไป
ครับ
การปิดนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีบางอย่างอยู่เยอะเกินจนทำให้ต้องปิดตรงนี้
อืม ถูกต้อง
แล้วก็จะส่งผลให้เราเอานู่นเอานี่มาวางให้มันเต็มไปหมด
ยิ่งยิ่ง ยิ่งถูก
ช่วยส่งเสริมเขา
เข้าทางของเขาคราวนี้
ยิ่งถูกเข้าทาง
ทุกอย่างมันถูกเข้าทางเขาหมด
อืม
อืม
อ่าฮะโอเคตรงนี้ TO ก็ยังยืนยันว่า ถูกข้างบนเนี่ย สั่งมาในส่วนของตีจูเอียะ
อืม
อันนี้ถ้าไม่มีเนี่ย ปิดไปก่อนปิดไฟปิดอะไรไปก่อนแล้วตั้งใหม่เดี๋ยวว่ากันว่าตรงนี้เนี่ยยังอยากมีตีจู้อยู่ไหมครับ
อยากมีครับ
ยังอยาก
โอเค
อยากมี
อ่ะเดี๋ยวว่า
จะต้อง
เดี๋ยว
กัน
ทำยังไง
ว่ากันเดี๋ยวจะหาจุดตั้งให้อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
ไปครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น2กันทีโอ
ครับ
ผีเยอะเลยเหรอบนเนี้ย
เต็มเลยฮะ
ตรงบันไดเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ครับผม
ประมาณกี่ตนได้อะครับน้องที่โอ
เป็น10เลยครับ
บนนี้เนี่ย ก็เป็นลูกสมุนของ
อืม
ข้างบนอีกเหรอ
ครับ
ทีโอลูก
ครับ
ลุยเลยลูก
<laughs>
เอาก่อนเลยไหม และขึ้นไปเนี่ยค่อยๆเล่าให้พี่ฟังพี่จะรอฟังไปขอกล้องตัวหนึ่งตาม พวกเรารออยู่ข้างล่างครับเห็นอะไรค่อยๆเล่าให้ฟังไป